ก็มีรุ่นพี่แนะนำมาครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนก็คือขับอยู่ดีรูปสัญญาณเครื่องยนต์เนี่ยก็ขึ้นครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าเครื่องยนต์ก็ติดก็เลยโทรไปถามรุ่นพี่ก็เหมือนกับว่าแบตเนี่ยมันน่าจะเสีย ก็เลยเห็นที่นี่ว่ามันมีประกัน 3 ปีอะไรก็เลยเข้ามาเช็คดูครับ เนี่ยพี่อย่างเงี้ยตอนเนี้ย
อ่ะ
มันทำงานร่วมกันปะ
ทำงานร่วมใช่ครับผมทำงานร่วม
เสร็จแล้ว ก็รู้สึกมัน
กระชับขึ้น
เร่งดีขึ้นลอยๆ
เร่งขึ้นร่างกายเร่งขึ้น จะเบาเท้าเราหน่อยเวลากดเราไม่ต้องกดเยอะเราไม่ต้องกดแรงเวลากด
เออใช่ใช่ ก็ โดยรวมก็ถือว่าดีครับ รู้สึกว่ามันลื่นขึ้น แล้วก็เบรกก็รู้สึกหนึบขึ้นก่อนที่มันจะ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่แบตมันจะเสียไปเนี่ย ก็รู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยประหยัดน้ำมัน แล้วก็บวกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่อย่างเงี้ยครับ ใช่ แต่ว่าก็เพิ่งมารู้ว่ามันเชื่อมกันหมดพวกระบบไฟฟ้านะครับ ก็ จริงๆ ถ้าหมั่นเข้ามาแบบพวกล้างทำความสะอาด พวกพัดลมที่แบบเป่าตัวแบตเตอรี่ครับก็น่าจะดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าแบตร้อนมันก็ยิ่งร้อนมันก็ยิ่งเสื่อม แล้วก็พยายามอย่าจอดในที่จอดกลางแดดนะครับ พยายามจอดในร่มก็จะรักษาแบตให้นานขึ้น จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย <laughs>